ถึงเราจะหาเงินไม่ได้มากเหมือนคนอื่นนะครับ เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนนะครับ ใช้ชีวิตในแบบของเราให้มีความสุข เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ
อาจเฮ็ดหยังไปบ่ถูกใจหลายอย่าง ประสาลูกจ้างกระจอกกระจอกเนาะนาย ความบ่เก่งกระทบงานหนูเข้าใจ คำว่าไล่ออกกะอย่าสิเว้าดูหลาย อีหลีเด้อนาย ได้ฟังแล้วหนูมันกดดัน ถึงเป็นแค่แรงงานของนาย แต่หนูคือหัวใจของบ้าน ค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัว หนูยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัว เพราะรอยยิ้มของคนในครอบครัว คือค่าแรงที่แพงที่สุด เพื่อรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว หนูยอมทุ่มสุดตัว เพราะเป็นเสาหลักของบ้าน เข้าใจหนูแน่เด้อนาย